สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล วันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวตามเคย ข้าวของเราก็จะสุกยังไม่เยอะเนาะ นี่ เกี่ยวข้าวย้อนนะคะ FC มันสุกเป็นหย่อมเป็นหย่อม นี่ วันนี้มาเกี่ยวข้าว ส่วนพ่อน้องก้อยกับแม่น้องก้อยก็เกี่ยวข้างล่างเนาะ ส่วนแม่ยายกับน้องสาวแม่ยายเกี่ยวข้างบนนู่นเนี่ย เราก็จะเกี่ยวข้างล่างนี่ นี่ นั่งพักก่อนเนาะ ส่วนพ่อน้องก้อยก็ไม่รู้ไปไหนนู่น ไปกินน้ำ วันนี้ก็อากาศร้อนนะคะ FC ร้อนมากๆ หานั่งพักก่อน โอ้ ตรงนี้ยังเขียวอยู่เลยเนี่ย ยังเม็ดสีเขียวอยู่เลย ยังไม่เหลือง ยังไม่แดง เนี่ย โอ้ ตรงนี้ก็เขียวเนาะ เนี่ย เกี่ยวข้าวเป็นหย่อมเป็นหย่อม ข้าวยังไม่สุก โอ้ วันนี้อากาศร้อน ถ้ามานั่งพักตรงนี้ก็เย็นนะคะ FC โอ้ วันนี้น้องก้อยโรงเรียนเนาะ ไม่มีใครมางมหอยเนาะ เมื่อวานนี้น้องก้อยงมหอยหาปลา อยู่แปลงนี้แหละ หอยเยอะ ตรงนี้ก็เยอะนะ มีลูกปลาลอยแดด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 นะคะ FC เนี่ย ปลาช่อนนะคะ FC มันมีปลาช่อนเนาะ นี่ โอ้ วันนี้ก็สุดยอด ร้อน พ่อน้องก้อยก็ไปนั่งพักเนาะ กินน้ำอยู่ที่เถียง กำลังเดินลงมาเนาะ มาเกี่ยวข้าว 4 วัน 5 วันแล้วนะคะ FC เกี่ยวข้าวยอน โอ้ เกี่ยวตอนเช้า ช่วงบ่ายเราก็มัด แล้วก็ขนไปไว้ที่เถียงเนาะ พ่อน้องก้อยก็เดินต้อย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 มาแล้วนู่น ดู เดินตะลอยตะลอยตะลอย วันนี้คนงานวันละสามสี่คน สามสี่แม่ลูกเนาะ ไม่ได้มาเยอะ แม่มาต๋อยก็ว่าจะมาช่วยอยู่ แต่ว่าข้าวยังไม่สุกเนาะ เลยไม่ได้ให้เขามา ข้าวยังเขียวอยู่เลยเนี่ย แปลงนี้ก็เขียว แปลงนี้ก็เขียวนะคะ FC เนาะ เขาบอกว่าเหมือนข้าวขอขอ ไม่ใช่ ข้าวเตี้ย มันเขียวเนาะ ตรงนี้ข้าวไม่สวยเนาะ นี่แปลงนี้ก็สวย แต่ว่ามันยังไม่สุก ข้าวเหลือทุกนา เหลือนาละน้อยน้อย เกี่ยวข้าวย้อน โอ้ เข้ามาอยู่ข้างร่มต้นไม้เย็นมากนะคะ FC นี่ ชมบรรยากาศภูเขา ตรงนี้เขาเรียกว่าภูอะไร ภูสาร นี่ ภูสาร ภูข้างหน้าตรงนี้ก็ภูที่พ่อตาปล่อยควายเนาะ เกี่ยวข้าวเสร็จพ่อก็ขึ้นไปเอาข้าวควายลงมาเลี้ยง กินเฟือง กินข้าวที่นาเนาะ โอ้ เย็นไหมพ่อ อยู่ที่ร่ม มันตากแดดไหม โอ้ วันนี้พ่อสงสัยเหนื่อย ไม่พูดไม่จา ว่าแต่เราไม่พูด โอ้ วันนี้จะหาหอยเนาะเนี่ย น้องก้อยไม่มา เดี๋ยวแม่จะลงงมเอง โอ้โห เยอะ ปลาช่อนก็มีเนาะ บรรยากาศ ข้าวก็ยังเขียว โอ้ แม่ดื่มบ่พาดข้าวทางไหน หรือว่าคนบ่ได้เบิดบ่ มันช่างลงไปเอานาไตฮะ เฉยลืมเนี่ยเนาะ เหลือตั้งหลายโห เจ็ดแปดมัดพุ้นน่ะ ทางพุ้น โอ้ย เป็นหาบโห โอ้ เจ้ามัดบ่เบิดเนาะ <laughs> โอ้ ดอกคะน้าโห หลายพาดแท้โห บรรยากาศเย็นดี น่านอน เนี่ย ครึ้มคือฝนสิตกเนาะ ฟังเลย วันนี้แม่มาต่อยก็ไปเกี่ยวข้าวคนภูทร อยู่บ้านผังแดง เขาจ้างเอาพ่อเฒ่า ไปเกี่ยวเอา แล้วอยู่น้องเนาะ เขาหลายคน โอ้ เย็นมาก คนภูทรก็เกี่ยวข้าววันเนี้ย ไม่ได้จ้าง เกี่ยวเอา เมื่อวานนี้ก็ไปปั่นข้าวไร่ของแม่มาต่อย ได้ 20 กระสอบ ข้าวไร่ ลมวอยๆ นี่ พ่อหนูก้อยก็นั่งจนจ๋อ เหมือนคนมีทุกข์เนาะ <laughs> บ่ยิ้มบ่แย้ม พ่อหนูก้อยนั่งคิดอะไรไม่รู้ <laughs> พ่อน้องก้อย จบคลิปให้หน่อย
ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ